แท็บ member ของเราในเดือนนี้ขอขอบคุณคุณศักดิ์ศิริภา คุณนับแชท .jpg คุณ Resident Evil คุณอนาวิน คุณสุทธิพงศ์คุณสายฟรี V8 และคุณ How to Fighter มากที่สนับสนุนเราเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel นะครับ ในคลิปเมื่อวานนะครับ เราเห็นในคลิปของ Vanguard Zero นี่แหละ เราเห็นกันไปแล้วมี clan event ใหม่ วันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับผมการจัด deck นะครับผม clan ใน clan event นะครับนะ ซึ่งนั่นคือ Nova Grappler นั่นเองครับ G เนาะก็อ่ะบอกก่อนเลยครับ ตอนนี้มันยังแลกอะไรไม่ได้หรอกและในคลิปนี้มันคือคลิปที่ เราจัดแบบ soft ๆที่สุดนะครับ อาจจะเป็นแบบถูกที่สุดเท่าที่ <coughs> ความเป็นไปได้ในการเล่นและจำเป็นในการเล่น แล้วก็ใครอยากจะ add on หรือเพิ่มอะไรเข้าไปถ้า คุณมีสกุลเงินในเกม point ในเกมเหลือคุณเอาเลยครับ โอเค อ่ะ Nova Grappler ของเราครับ นะก็จะเป็นสาย G ครับ หรือว่าเป็นสายVictor นั่นแหละนะ ซึ่ง อันนี้วงเล็บไว้นิดนึง ตอนแรกกูจะจัด ตัวเริ่มอ่ะต้องไปแลกมาเท่านั้นนะ ตัวเริ่มไม่ได้ให้ฟรีแล้วนะครับ โอเค อ่ะ ก็จะมาไหลกันที่ตัวเริ่มก่อนเลยนะครับ ตัวเริ่ม gen break 1เห็นลุกๆตาม ซึ่ง ตัวนี้ถามว่า อาจจะไม่ใช่ unit ที่ดีที่สุดนะ เพราะว่าเอาเข้าจริงๆ โดนเผาโคตรง่ายนะครับ แต่ถ้าเราไปเจอ clan เผาตัวนี้ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างโหด เพราะอย่างน้อยคุณจะได้ 5,000 ทุกครั้งในการลุก หมายถึงว่าอย่างน้อยคุณมีตัว boost นั่นแหละนะ ก็มีตัว boost ทุกครั้งถือว่าดีอยู่นะครับ อ่ะ เสร็จปุ๊บก็จะ deck ก็จะเป็น pattern เดิมๆพอเข้าภาค G แล้วมันจะไม่หลุด pattern นี้ทิ้งไต4 PGG 4 ซึ่งไม่หลุดแน่ครับ มันจะมาสไตล์นี้เลย และซ้ำร้ายครับ กูหนีการ์ดจริงมากูมาเจออีกนะครับเกรด1ของใน Vanguard Zero ใส่ได้แค่13ใบ ใส่14 15ใบ กูยังมีแต่ PGG กับไอตัวทิ้งไตเลยนะโอเค เกรด1ที่เหลือก็จะใส่เป็นตัวใหม่ตัวนี้ ซึ่งเวลาถ้ามันมีไอ rear guard ตัวอื่นในคอลัมน์เดียวของมันลุกใช่ไหมมันจะบวก 3,000 นะครับการ์ดจริงมันจะบวก 4,000 มันก็จะไม่ผิดนะ แต่อันนี้มันจะเหลือบวก 3,000 อันนี้เอาไว้ combo ได้เพราะมันเป็น combo ดันพลังนะครับนะเราใส่ไว้ 2 กับเคดอ Mechanic 3 ซึ่งถ้าใครรู้สึกว่าเคดอ Mechanic ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นอ่ะก็ สวิตตัวกันก็ได้ อันนึง3อันนึง2ก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ตรงส่วนนี้เป็นส่วนที่แบบแล้วแต่ แล้วมันเป็น common มันไม่ได้ craft ยาก แล้วก็อ่ะจะวงเล็บไว้นิดนึงสำหรับวิธีการ craft common นะครับ ไม่ต้องเอาแต้มไปแลกการ์ด common มานะ ให้ craft เอาเลยครับ ง่ายกว่า นะพวก common มันยังใช้ไอตัวหินธรรมดา craft ได้นะครับ เกรด2ครับแพง4ครับ แล้วก็ซาซันด้า4แล้วก็สตาร์ไลท์4ตี12ตัวเดียว นะครับทำไมถามว่าถึงเอาเป็นเซตนี้นะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่า ไอตัวแท้งเนี่ย มันมีวิธีการใช้งานมันอาจจะไปคล้ายๆกับตัวของ <coughs> Twin Sword ของ Royal Paladin คือ มันตีเข้า van เลยไม่ได้ อาจจะต้องเอา rear ตี rear van ตี rear และเอาแฮงตี van เขาเพื่อ counter blast หนึ่งแล้วจับ rear หนึ่งตัวลุกกลับมาตี van เขานะครับแล้วก็ทำให้แฮงอ่ะมันจำเป็นเพราะว่าอันนี้มันเป็นตัวลุกเลยแหละนะครับแต่ข้อเสียมันก็มีไหมมีเวลาเจอ clan เผาพวกนี้อยู่ไม่รอดรักษาสภาพสนามไม่ได้และแฮงก็ใช้ได้ ตัวหนึ่งอ่ะอยู่ได้แค่ turn เดียวเท่านั้นแหละเพราะมันโดนตีตัดเสร็จไปหมดนะครับซาซันด้าครับเหมือนกัน เก่งในนี้จนโดน nerf เลยแหละ พอเก่งจนโดน nerf ขนาดนี้ตัวซาซันด้าเองก็ ถามว่าใช้งานดีไหมก็ถือว่าใช้งานดีนะ ถึงจะลุกมาบวก 5,000 ใช่ไหม และตัวอื่นมาโดนแก้เทคลุกมาบวก 3,000 หมดเลย ก็จริงนะครับ แต่พอลุกมาบวก 3,000 เป็น11,000ตัวมันเป็น 20,000 อาจจะต้องหาตัวอะไรมาปัดเศษอย่างตัวเริ่มอะไรเงี้ยนะมาปัดเศษให้มันนิดนึงให้มันตีเข้านิดนึงนะครับซาตันด้าก็อาจจะไอ้นี่นิดนึง ต่อมาครับ ตัวปั๊มจั่วได้ใน turn นี้ก็คือตัวของ Starlight นะครับ Starlight เนี่ยลงมาเราชี้ rear guard ตัวหนึ่งชี้ไปสักตัวครับ ตัวไหนก็ได้นะ แล้วก็ เป็นแถวหน้านี่แหละชี้ตัวไหนก็ได้แถวหน้า ใช้เทคฐานพัสอาร์วิกเตอร์จับลุกขึ้นมาก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ตี 12 ครับ ติดไว้ใบเดียวจริงๆ ถ้าตรง Starlight อ่ะ ถ้าใครไม่ชอบ Starlight 4ใบคิดว่าพลังมัน 8,000 แล้วมันดูกระจอกไป ไปใส่ตัวตี 12 ใบเดียวก็ได้นะครับนะ แล้วก็จริงๆอ่ะตัวเริ่ม ถ้ารู้สึกว่าตัวเริ่มตัวนี้มันจะโดนเผาง่ายอยากเติมมือจะไปใส่ตัวเริ่มBattle Riser ก็ได้นะครับ เข้า soul ไม่ใช่เข้า soul เวลา ride ทับเอาออกมาปุ๊บ แล้วพอเวลา boost นะครับ ตีไปสามารถเอาเก็บเข้าใต้กองก็จั่วมาใหม่ได้เนี่ย แล้วก็กลายเป็น trigger ให้เราได้ อยากเล่นสักท่านั้นก็ได้เหมือนกัน แล้วก็มาที่เกรด3ครับ ก็วิกเตอร์4วิกเตอร์เป็น main หลักของ deck อยู่แล้วนะครับ ซึ่งโดน nerf ไหมโดน nerf ครับ แต่รู้สึกว่า การ์ดจริงมันต้องคว่ำมั้ง เวลา stride มาแล้ว stand หนึ่งแต่อันนี้ไม่ต้องคว่ำนะนี่จำเทคไม่ได้นะ จำได้คร่าวๆอ้อคว่ำเหมือนกันขออภัย คว่ำเหมือนกันนะครับ ก็นั่นแหละโอเค draw mechanic มาช่วยหงาย ไม่งั้นเดี๋ยว dam ไม่พอ นะแต่ว่ามันโดน nerf ตรงที่ว่ามันบวกแค่ 3,000 ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เทคบนเทคล่างโดน nerf ทั้งคู่เลย ก็การเก่งเกินอ่ะนะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ย เราจะไม่ใส่คีฐานนะ เพราะว่า deck มันใช้ตัวเยอะ เราอยากได้จั่วไปเลยมากกว่า ก็จะใส่จั่ว 9 ครับ แล้วก็ฮิว4ใบ แค่นี้เลย เกรด4หรือ stride อันนี้บอกก่อนมันอยู่ที่ปัจเจกปัจจัยแต่ละคนนะครับ แต่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องอันนี้เป็นเรียกว่าจุดย่อมเยาของมันแล้วกัน และบางตัวไม่จำเป็นที่จะต้อง craft ไป 4 อย่างเช่นตัวนี้ ตัว triple ก่อนนะครับวิกทินก่อนนะครับวิกทินเนี่ยมันมี text เมื่อตี hit vanguard เนี่ย stand rear 1ตัวบวก 3,000 ตัวเนี้ย ปลายเกมอะครับถ้าเขาขึ้น5 dam วิกทินไม่มีประโยชน์นะครับวิกทินตัดทิ้งได้เลยก็เลยทำให้รู้สึกว่าเอาจริงๆอะทั้งเกมใส่อยู่แค่ประมาณ 2-3 ใบก็พอก็ถ้าจะใส่ 2-3 ใบก็ไปกินที่เซเลบี้เอานะครับหรือตัวของวิกเตอร์พาสมาวิกเตอร์พาสมาคู่เดียวเล่นได้ครับเอามาปิดปลายเกมได้นะแล้วก็เอาจริงๆอ่ะ มัน craft ยากในระดับหนึ่งเลยหรือมันแลกยากในระดับหนึ่งเลยถ้าจะแลกพาสมาต้องใช้ point ทั้งหมด 90,000 90,000 นี่คือได้3ใบและแสนกับอีก500นะครับอันนี้ก็ลองไปชั่งน้ำหนักกันเอาเองว่าอยากได้พลาสมาขนาดนั้นไหมถ้าอยากได้พลาสมาขนาดนั้นก็4ใบก็ไม่นี่แต่พลาสมามันก็โดน nerf skill นะเราไม่สามารถเล่นท่าเก่าเหมือนการ์ดจริงได้ตรงที่คว่ำ4หงาย2นะครับมันติด gen break 2มาเลยซึ่งนั่นแหละก็แลกจริงๆก็ต้องแลก2คู่4ใบนะครับมันอาจจะเปลือง point ในการทำ deck มากเกินไปก็ได้อันนี้แล้วแต่คนมองนะแล้วแต่คนมองนะครับแต่เอาจริงๆจุดย่อมยาว2ก็เล่นได้นะครับแล้วก็ตัว deck มันตีกดไปไวจริงๆพยายามอยากเล่นให้ deck มันแบบกดเขาไวๆเฉยๆนะครับวิธีการเล่นเนี่ยเริ่มมาก็คือ ride ครับมันจะทำอะไรไม่ได้เลยแหละจนกว่าจะขึ้นเกรด3นะเกรด3ยืนให้ตรงฐานพอนะครับแล้วก็ stride แรกก็เอาตัววิททินนะครับ stride เอานะครับวิธีการเรียงบอร์ดในช่อง rear guard เนี่ยก็ตัวเริ่มต้องอยู่ข้างซ้ายหรือข้างขวาตลอดอยู่หลัง van ไม่ได้นะมึงอยู่ ride หลัง van มึงจบกันนะครับแล้วก็อาจจะเล่นคู่กับ combo กับแฮงค์นะครับหรือซาซันด้าก็เป็นท่า standard ของ เกมนี้เนาะก็ อาจจะต้องเอาซาตันด้าตี rear สมมติว่าซ้ายขวาเป็นแฮงค์กับซาตันด้านะเอาซาตันด้าตี rear ก่อนเอา van ตี rear แล้ว van อ่ะถ้ามันได้ trigger อะไรโยนพลังให้ซาตันด้าทั้งหมดนะครับแล้วก็เอาแฮงค์ที่มีตัว boost อยู่ตีใส่ vanguard พอปุ๊บมันจะจับซาตันด้าลุกซาตันด้าเมื่อลุกด้วยผลเอฟเฟกจะบวก 5,000 แล้วก็ แฮงค์จะให้พลังอีก 3,000 เข้าไปนะครับเท่ากับซาซันด้าเนี่ยจะบวกประมาณ 17,000 ถ้าเกิดได้ boost ก็เป็น 22,000 หรือได้ trigger อะไรก็จะปัดเศษปัดส่วนขึ้นไปแล้วก็ตีทะลุเข้าไปได้ทำให้ตัวซาซันด้าเองจะไว้เป็นตัวที่ตีปิดนะครับแล้วก็ พอเขาขึ้น4 5 dam อย่างเงี้ยก็ใช้ trig เดิมใช้ trig เดิมได้แต่จะเปลี่ยนนิดนึง อาจจะเปลี่ยนนิดนึงตรงที่ว่าเรา stride เป็นวิกเตอร์พาสมานะครับทีเนี้ยพอเรา stride เป็นพาสมาปุ๊บ เราอาจจะไม่ต้องมีแฮงใน เราอาจจะไม่ต้องใช้แฮงในตี้เลยก็ได้นะเพราะว่าอย่าลืมว่าฐานตัววิกเตอร์เองมันก็สามารถจับลุกได้นะครับไอจริงๆเมื่อกี้เราสามารถใช้ซาตันด้าตี van ตีอะไรเงี้ยแต่พอมันเปลี่ยนปุ๊บแบบมันจะเปลี่ยนเพื่อการเล่นช็อตสุดท้ายมัน เพราะว่าถ้าเราเอา van ตี rear text ฐานของวิกเตอร์มันไม่เกิดอยู่แล้วเพราะมันบอกว่าต้องโจมตี โอ้มันต้องโจมตี hit van ด้วยเว้ยนึกว่าโจมตีเฉยๆนะครับต้องโจมตี hit van ด้วย text อาจจะเป็นเอาข้างตีข้างข้างตีข้างไปโดยที่ไม่ต้อง boost ก็คือตัดเสพทิ้งแล้วพอเราพาสมามาจริงๆมันต้องกดเทคก่อนนะครับกดอะไรให้เรียบร้อยคว่ำสองหงายตัวเองอะไรเรียบร้อยเอา van ตีใส่พาสมาไปเลยครับถ้าเขา4 dam เนี่ยมันมีโอกาสฮิตอยู่แล้วนะครับมันมีโอกาสฮิตอยู่แล้วถ้าเราไม่กด cri deck มันไม่มี cri ด้วยเราก็จับซาซันด้าลุกก็ได้ซาซันด้าก็บวก 3,000 แล้วก็ บวก 5,000 เป็น 17,000 ต่อ boost ยังได้ 24 อยู่ boost 7,000 อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือต่อไอ้นี่ก็จะได้อีก 3,000 ก็จะเป็น 24 25 2 27 ได้อยู่นะครับแล้วก็เอาตัว van ที่ลุกขึ้นมาฟาดอีกทีหนึ่งหรือเอาซาซันด้าฟาดก่อนแล้ว van ฟาดก่อนก็ได้ก็เป็นท่าปิด นะส่วนสุดท้ายก็คือเป็นพลาสมานั่นแหละนะครับนะก็จะเป็นตัวช่วยปิดก็ซ้ายขวาตัด van ตีถ้าเกิดเขา4 dam hit ซาซันด้าลุกแต่ทีเนี้ยมันจะกลับกันนิดนึงถ้าเขาเกิดมี5 dam แล้วจะใช้ท่านี้นะมันจะกลายเป็นซ้ายขวาตัด แล้วก็ van ตีจริงๆอ่ะถ้าเขามี5 dam จริงๆอาจจะต้องพึ่งแฮงเลยเพราะว่า เทคของตัว Victor เองมันทำอะไรไม่ได้ละมันต้องเอาแฮงมาช่วยลุกก็กลายเป็นว่าเอา van เอา rear ตีนะครับเอา rear ตีก็ต้องลุ้นอยู่ดีว่าเขามีตัวเสพ2ตัวหรือเปล่าถ้าเขามีตัวเสพ2ตัวก็แอบเล่นยากเพราะเอาจริงๆครับตั้งแต่เห็นมาคือตัวรับ boost ใน Van Zero แม่งเล่นยากชิบหายนะครับนะโอเคประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับตัว deck นี้เนาะก็ยังไงก็ลองดูครับแล้วก็คลิปเล่นเนี่ยน่าจะได้เจอกันปีหน้าเลยเพราะว่าสิ้นปีนี้ของแวนจริงๆก็ออกรัวๆเหมือนกันนะครับนะประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ตามกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆทางช่องเรานะครับผมนะอยากสนับสนุนเราครับเป็นเดือน35 บาทสามารถสมัครเป็น TRAP Member ได้นะครับผมนะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณครับทุกคนที่เข้ามาดูนะครับฝากร้านด้วย TRAP Shop นะครับผมฝากแฟนเพจด้วย VFT By TRAP Channel วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่างๆทางช่องเราผมสวัสดีครับ